นี่ครับผมหลังที่สองแล้วเนาะครับผม ก็ เราก็จัดเลยครับผมรูงามๆสวยๆอย่างนี้ก็ นี่ครับ ขี้ใต้ข้าวอ่อยครับผมนี่ครับ กับรูสวยๆอย่างนี้ เดี๋ยวมารอติดตามรับชมครับผม นี่ครับ เอาหวานใส่ไว้นี่ครับผม นี่ รูๆครับผม กลับหายไปจากพื้นที่ อ้าวเดี๋ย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 ว อ้าวสายตึงๆครับผม สายตึงๆครับนี่ใส่ไว้เปลือกไม้ครับผม เดี๋ยวดึงตามสายมาเลย อ้าวมีตัวด้วยครับผม รูยักษ์ใหญ่ทำงานดี อ้าวหัวเอียงด้วยครับผม เดี๋ยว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  เดี๋ยวไปดูที่มีตัวไหมน่ะ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่ป้าน้าอาทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้ผมขวัญ หากินกับธรรมชาติ จะพาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาใส่ กับวงเดือน กับฟ้าผ่า กับอีแปะครับผม รวมๆกันแล้วก็ประมาณสัก โอ้ยพ่อแปะ20หลังคุณหรอครับผม ประมาณ20หลังได้ครับผม ก็ หมายขอบสระวันนี้ครับผมดงป่ายาขาครับ ก็ได้โหน ได้จับใบยะขาใส่เอาครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะหมาหรือเปล่าครับผม เพราะว่า ก็ร้อยมีคนมาใส่แล้วนะครับ ผมก็เดินเอาที่เดินดูเอาที่ วันนี้มาไวหน่อยมาแต่บ่ายสองกว่าเนาะครับ ก็เดินดูเอาที่ใหม่ที่สุดของเราครับผม จะมารอลุ้นกันอีกทีพรุ่งนี้เช้าครับเหยื่อวันนี้ก็มี หัวมันข้าวอ่อยครับผม ก็ ลองดูครับกับขี้ใต้เนาะขี้ใต้ข้าวอ่อยครับผม ลองดูครับลองดูหลายๆเหยื่อครับผมเผื่อมันจะเข้าเนาะ กลับไปลุ้นอีกทีพรุ่งนี้เช้าครับผม ก็ ขอตัวอนุญาตกลับบ้านครับผมเพราะว่าผมใส่หมดแล้วเดี๋ยวไปดูครับผม ว่าสวยไม่สวยแค่ไหนครับผมไป กลับบ้านครับผม ก็ เราก็จัดเลยครับผมรูงามๆสวยๆอย่างนี้ก็ นี่ครับ ขี้ใต้ข้าวอ่อยครับผมนี่ครับ กับรูสวยๆอย่างนี้ เดี๋ยวมารอติดตามรับชมครับผม ไปครับขออนุญาตไปใส่หลังอื่นต่อครับผม นี่หลังที่สามของเราครับผม ก็อีกรูงามๆเนาะครับนี่ โอ้ได้การครับผมเดี๋ยวไปรอลุ้นรอชมครับผมว่าจะเหยียบให้ลั่นสักทีไหมครับ ครับผมนี่หลังที่สี่ของเราครับผมนี่ รูจงวองเลยครับผมนู่น เหลี่ยมๆครับผม ก็เราก็เลยจัดไว้ครับผมนี่ นี่ครับ เหยื่อขี้ใต้ข้าวอ่อยครับผม ขันเพลินลงมาจากนู่นก็เจอโลดเนาะครับ ไปครับไปเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้าครับผมขออนุญาตใส่ให้เสร็จครับ บรรยากาศยามเย็นๆมาฝากครับผม ก็ ลมพัดหนาวครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยครับผม ออกไปไหนมาไหนใส่เสื้อแขนยาวขายาวครับผมเนาะ ไปครับ ขออนุญาตกลับบ้านครับผมไปใส่เบ็ดต่อครับ ครับผม สวัสดียามสายๆครับ ไปครับ พยายาม กับดักหนูของเราครับผมมาหวานใส่ไว้ขอบสระ15หลังครับผม อันนี้หลังแรกเนาะ ครับ เดี๋ยว เรามาดูกันครับผมว่ามันจะมีแต้มไหมเหยื่อหัวมันข้าวอ่อยเนี่ยครับผม เนี่ยครับ อยู่ข้างหน้านี่แหละครับผม มีอาการไหมครับ เบิ้งครับผม ดูใสเนาะ อ้าว มีแต้มครับผมหนึ่งแต้มเดี๋ยว นะครับผม เห็นนะนี่ครับ โอ้แล้วเป็น หนูท้องขาวครับผมบักหำเนาะ นี่ครับ อ้าวได้หนึ่งแต้มครับผม ขออนุญาตเก็บหนูครับ เนาะ เดี๋ยว ใส่ไว้ใหม่ครับผมเผื่อหนูใหญ่เนาะตอนเย็นเราจะได้ไม่ต้องมาใส่ครับผมเนาะ ครับขออนุญาตเก็บหนูเนาะครับเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปกันครับผม อึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ อันนี้หลังหนึ่ง หลังที่สองข้างหน้าครับผม ขอโทษขออภัยครับผมมาสายหน่อยนะหนาวครับผม ก็อยู่นี่แหละครับผมนู่น ป้อมเรา ครับ เป็นไงบ้างแล้วอันเนี้ย ดูพร้อมกันครับผม โอ้อันนี้ยังอยู่ดีครับผม ครับใส่ไว้อย่างนี้แหละครับเนาะ ใส่ไว้อย่างนี้ครับ เพื่อหนู เดี๋ยวมาเติมข้าวครับผม เดี๋ยวพาไปดู หลังใต้ต้นมะม่วงครับผม เมื่อวานผมเข้าทางนู้นแล้วนะ แต่วันนี้เข้าทางนี้เลย รัดเลย ครับผม อยู่ในนี้แหละครับผม อ้าว มีแต้มครับผม หนึ่งแต้ม นี่กับอีแปะทำงานครับผม นี่ครับ บักขำครับผม โอ้ นี่ครับ กลางกับบานแปะปุ้งครับผม นี่ แต้มที่สองครับผม อ้าว ขออนุญาตเก็บหนูครับผม เดี๋ยวไปเดินไปดูนู่นครับผม ขอบสระตรงนู้นครับผม หัวมุมนู้นเนาะ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บหนูสักครู่ เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นครับผม ครับผม เดี๋ยวพามาดูยักษ์ใหญ่ครับผม นี่ครับ ขอบสระครับผม เสียบเหยื่อปูไว้ครับ ปูใส่ยักษ์ใหญ่ครับผมนี่ เอ้า ทำงานครับผม ยักษ์ใหญ่ทำงานดีด เอาหัวเอียงด้วยครับผม เดี๋ยวไปดูที่มีตัวไหมนะ โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยว เอาทำไมไม่เห็นมีหาง ลั่นมันลั่นยังไงเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว คือทำไมไม่มีตัว เอ้า พ่อแม่พี่น้องเห็นไหมครับหมุนปู เสียบเหยื่อปูไว้ครับผมหมุน เอ้า มีรอยตีน มีรอยเล็บครับผม เดี๋ยวนะ นั่นพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่รอยเล็บนะครับ รอยตะเกียกตะกายอยู่พุ่นครับผม อ้าว หลุดได้ไงนี่นะ แล้วรอยเล็บดีด้วยนุ่น นี่ครับ ดูรอยเล็บครับผม เห็นบ่น้อเนาะครับ โอ้ ไปครับ เดี๋ยว ขออนุญาตเดินสักครู่ครับผมเนาะ เดินยากครับผมขอบสระเนาะ ครับผม เดี๋ยวมาดูหลังขอบสระกันครับผม นี่ ป้อมเราครับผม นี่ อยู่ข้างบนนี่ เสียบกับอีแปะไว้ครับผม เหยื่อขี้ใต้เนาะ มันจะเอาไหม นี่ครับ นี่แหละ โอ้ย เหียขานี่บาดดี นี่ครับ โอ้ ไม่เอาครับผม ไม่เอาก็เก็บไว้ใหม่ครับผมเนาะ เก็บไว้ใหม่ครับ ไปดูหลังนี้กันครับผม นี่ครับ หลังนี้ครับ ที่ถ่ายให้ดูครับผม ที่ลงช็อตไปครับ ว่าจะเข้าไหมครับผม ชมน้ำกันครับ กลับลั่นครับผม อ้าว ลั่นแบบนี้ ลั่นไม่มีหนูนี่ลั่นยังไงเนี่ย เออเฮ้อครับผม พ่อแม่พี่น้องครับผม โอ้ เดี๋ยว อันนั้น โอ้โห กลับลั่นครับผม ลั่นแต่ไม่มีหนูครับผมเนี่ย เป็นยังไงวะเนี่ย ไปเข้าทางไหนครับมันถึงไม่โดนนะเนี่ย ว่าหมกไปยังดีครับผม โอ้ มีรอยขนอยู่ครับผม แต่ว่า คือมันขนหนูน้อยนี่แหละครับ โอ้รูแม่หนูน้อยเด้อนี่ครับผม โอ้ยากครับผมขอโทษขออภัยครับ นี่ครับ รูครับผม โอ้ เดี๋ยวใส่ไว้ใหม่ครับผมเนาะเผื่อ หนูใหญ่เข้าครับผมรูเบลเลอร์เลยครับผม เดี๋ยวไปดู เดี๋ยว ปึ๊บ นู่นครับ เดี๋ยวไปดูหลัง ขอบสระทางนู้นกันครับผม เราจะมีแต้มไหม ยามมากี่หลังแล้วเนี่ย5 หลัง ปึ๊บ ครับผม นะครับ ลงต้องลงชั้นหน่อยครับผม ปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวครับเดี๋ยว ปุ๊บ ครับ ใส่ไว้บนเปลือกไม้ครับผมเมื่อวานนี่ มีแต้มไหมอ้าวสายตึงๆครับผม สายตึงๆครับนี่ใส่ไว้เปลือกไม้ครับผม เดี๋ยวดึงตามสายมาเลย อ้าวมีตัวด้วยครับผม ลุ้นน้ำกันครับ เฮ้ย อะไร โอ้บักขำครับผม โอ้ สามแต้มนี้ครับบักขำโอ้ใส่งามครับผมนี่ อ้าวสภาพยังดีอยู่ครับผม โอ้ในการครับ มดก็ไม่ค่อยกินด้วยครับผม เอาขออนุญาตเก็บหนูครับเนาะเดี๋ยวใส่ไว้ใหม่ครับผม เผื่อหนูแผงมันเข้าเนาะครับผม เดี๋ยวไป ดูกันข้างบนครับผม ไปครับผมเก็บหนูเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ นะครับป้อมเราครับผม ลมพัดครับหาป้อมไม่ค่อยจะเห็นครับผม นี่ครับเจอแล้วครับป้อม ไหนล่ะ ทำงานไหม ปุ๊บ โอ้ยังอยู่คือเก่าอยู่ครับผมโอ้ เห็นไหม ครับผมอ่ะใส่ไว้ก่อนครับ ไปดูหลังขอบสระกันครับผม นี่ครับหลังขอบสระก็โอ้ รูสวยครับผม งามๆเลย โอ้นี่ครับ ยาขาทางนั้นครับผมนี่ สูง ไหนล่ะป้อมเรา ปูนป้อม เราเดินขั้นบนกันครับผม นี่ครับป้อม เดี๋ยวมาดูครับผม แต่ว่าผมเหลียวไปกลับหายครับผมพ่อแม่พี่น้องครับกลับหายครับผม กลับหายไปจากพื้นที่ครับผม นี่ครับ เอาหวานใส่ไว้นี่ครับผมนี่ รูๆครับผม กลับหายไปจากพื้นที่ อ้าวเดี๋ยว ดูก่อนมัดเชือกไว้นี่ครับผม นี่ตึงๆอ้าวเหลียวเห็นแล้วครับผม โอ้โห บักหำครับผม โอ้ยทันได้ตายครับผม อ้าว แต้มที่4ครับผมขออนุญาตเก็บหนูครับ โอ้ ครับผมอ่ะ บักหำก็บักหำครับผมโอ้ยสมก็รูปะเนาะเนาะ อ่ะครับผมขออนุญาตเก็บหนูสักครู่ครับเดี๋ยวไปดูหลังตาถัดไปกันครับผม ครับผม เดี๋ยวมาดู นี่ครับ ป้อมแล้วครับผมนี่หลังนี้ หลังสุดท้ายแล้วครับผม ยามมามั่งแล้วครับผม15หลังได้ หลังสุดท้ายแล้วเป็นไงครับผม โอ้โห รอยกินข้าวครับผมนี่พ่อแม่พี่น้องเบิ้งครับผม รอยกินข้าวแต่ไม่ลั่นต้องไหนเป็นหนูหน่อยครับผม เดี๋ยวใส่ไว้ใหม่ครับผมเนาะผมเอาข้าวมาอยู่ด้วยครับผมเดี๋ยวใส่ไว้ใหม่ครับ ใส่ไว้อย่างนี้นะครับผมเผื่อหนูแผง มันยามใจเนาะไม่แน่หรอกครับ ครับผมเดี๋ยวไปสรุปผลงานที่ กอไผ่ครับผม สวัสดียังเป็นทางการครับผม ผลงานเราวันนี้ครับผม ผลงานเราครับบักขำ4แต้มครับผมมื่อนี่โอ้หมานอยู่ครับผม โอ้ นี่4แต้มครับ เดี๋ยวกลับไปก็จะไปถลกหนังเนาะ แช่ตู้ครับผม นี่ ก็คลิปนี้ ดักกับวงเดือนกับอีแปะ ก็15หลังได้ผลงาน4แต้มครับผม นี่หนูเรายัง ใช้ได้ทุกตัวครับผมไม่มีมดกัด ก็ คลิปนี้ก็มีความหมายให้พ่อแม่พี่น้องมาชม4แต้มครับผม แต่ก็ ใส่ไว้ใหม่ครับผมเอาข้าวมาด้วยผมก็ใส่ไว้ใหม่แล้วก็ฉีดน้ำหอมไว้ครับ เผื่อหนูแผงมันยังเข้าเนาะเพราะว่ารูมันใหญ่ครับผมเนี่ยมันได้ ไม่สมรูครับผมเนาะเนี่ยครับ เดี๋ยวลองดูครับผม เราเอาบักหำแล้วเผื่อหนูแผงมันเข้าเนาะ ก็พ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่เข้ามาดูใหม่ ฝากด้วยครับผม นิ้วน้อยๆ เนาะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ครับผม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากช่องเราเนาะ ช่วงนี้ก็หาหนูยากๆ ครับผม ก็ใส่เบ็ดเนาะ เดี๋ยวใส่เบ็ดครับ เมื่อวานกลับไปว่าจะไปใส่เบ็ด ก็กลับไปก็ยากครับผม มันหลายอย่างเนาะ ก็เลยไม่ได้ใส่ ก็กะว่าจะไปใส่วันนี้แหละครับ ก็ EP นี้ขอล่ำลาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม ว่าจะพาไปหาอะไร จะไปดักหนูหรือจะไปใส่เบ็ด ก็โปรดติดตามไว้ครับผม EP นี้ขอล่ำลาไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ไปครับผม แวะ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  นี่ครับผม ได้มาแล้วเราก็มาทำครับผมนี่ โอ้ สดๆ ใหม่ๆ ครับผม นี่ครับ ใช้ได้ครับผม ไม่แพ้หนูพุกครับผม นี่สี่ตัวก็เท่าหนูพุกตัวหนึ่งครับ กระดูกกรอบๆ ครับผม ถึงเป็นหนูท้องขาวก็ ครับ ยี่ห้อผมไม่มีทิ้งครับผม